ฟื้นฟูไตไปกับท็อปนะครับ วันนี้จะมีเมนูของคุณหมอบุญชัยนะครับสูตรยำยอดมะพร้าวน้ำพริกพริกหยวกบอกเลยว่าทำง่ายมากๆเลย
ยำยอดมะพร้าวน้ำพริกพริกหยวกครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องของสูตรน้ำพริกพริกหยวกเนี่ยเราจะมีให้ดูในห้องอาหารที่เพื่อนๆได้อยู่กันนะครับ หลักการทำ zero protein คือให้เราควบคุมเน้นที่โปรตีนนะครับ เราจะไม่ค่อยเน้นที่งดเค็มกินจืด เรากินรสชาติกลมกล่อมโดยที่ไม่ให้ความดันเนี่ยมันขึ้นสูงก็เพียงพอแล้ว ส่วนหลักการฟื้นฟูไตควบคู่กับการรับประทานอาหารนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามไว้แล้วดูเมนูอื่นๆเนี่ยที่ playlist ด้านล่างเลยนะครับ เมนูนี้บอกเลยว่าทีเด็ด แล้วเดี๋ยวจะมีอีกเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ เมนูให้เพื่อนๆได้ดูอีกเลยนะครับ และเวลาหนึ่งทุ่มจะมีไลฟ์สด เพื่อนๆเนี่ยสามารถมาถามคำถาม
อร่อยมากๆเลยครับ
ในไลฟ์สดเนี่ยทุกวันได้เลยครับ
ใครบ้างที่ควรรับประทานอะมิโนวิทผู้ป่วยกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เอส คือโรคภูมิแพ้ แพ้ภูมิ มะเร็ง แล้วก็ไตเสื่อม